ทำให้จบเกมแมนยูก็เอาชนะบาร์เซโลนาไปได้1-0นะครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วก็ปีนั้นแมนยูก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับโดยการชนะจุดโทษเชลซีครับผมโดยหลักๆผู้เล่นตัวหลักในชุดนั้นนะฝั่งแมนยูก่อนฝั่งแมนยูก็จะมีทั้งเอ็ดวินฟันเดอร์ซาริโอเฟอร์ดินานด์แพทริกเอฟล่า เวสบาวไมเคิลคาริกโอเวนฮากีปาร์จิซองพอลสโคนานี่คาร์ลอสเตเวสแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนสำรองเนี่ยก็จะมีทั้งแลนกิกเฟเชอร์มิเคลซิลเวสแอนเดอร์สันจอห์นโอเชียโทมัสครูเซกแล้วก็แดนนี่วิลเบกนะครับ ส่วนลูนี่ในตอนนั้นน่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือยังไงหรือติดโทษแบนผมไม่แน่ใจนะลูนี่น่าจะบาดเจ็บนะครับในนัดนั้นที่ไม่ได้ลงสนามนะครับส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาในยุคนั้นนะ ก็จะเป็นมีผู้รักษาประตูอย่างวิกตอร์วาเดสนะครับมีกองหลังก็ซัมบอตต้า กาเบรียลมิลิโตคาริปูโย อิลิกอาบิดาว